สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราทักทายกันด้วย บอนกระดาษด่างอีกต้นหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอ แม่พันธุ์อีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เขาจะเป็น ลักษณะแบบเขียวนะคะ ด่างเขียวนะคะเนาะ เป็นลายพาน ด่างอยู่จ้ะแต่ว่าด่างบ่หลาย อันนี้เราก็จะมาตั้งเป็นแม่พันธุ์อีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะลักษณะใบของเขาเนาะค่ะเนาะด่างอยู่จ้ะ แต่ด่างไม่มาก ค่ะ อันนี้เราก็ตั้งใจนะคะจงใจที่จะเลือกต้นนี้มาเพราะว่า เราจะมาลองดูว่าระหว่างด่างเขียว กับ ด่างขาวตัวไหนการเจริญเติบโตของน้องเขาจะดีกว่า ก็คือสรุปได้เลยนะคะว่าเราเลี้ยงมาก็ อายุเขาน่าจะ4 เดือนแล้วนะคะต้นนี้4 เดือนต้นนี้กับ4 เดือนกับด่างขาว ห่างกันครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้ลักษณะของเขานะคะ อันนี้เจ้าบอนกระดาษด่างตัวนี้เขาก็จะเป็นด่างเขียวจ้ะ นี่ใบแรกของเขาเรายังไม่ตัดใบเนาะค่ะเนาะอันนี้เราสามารถดึงออกได้เลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะคะ แต่นี่เรายังไม่ได้ดึงเพราะว่า <laughs> เราเห็นว่ามันสวยจ้ะ ถามว่ามันจะมีผลกระทบกับการเจริญเติบโตไหมไม่มีผลใดๆค่ะเพื่อนๆเราสามารถตัดออกได้เลยแต่อันนี้มันเขายังไม่ได้เหี่ยวมากเนาะเราก็ไม่ดึงค่ะ อันนี้เราก็สามารถตัดออกได้เลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะลักษณะของเขานี่ด่างนะคะ ด่างขาวยาวลงมาเลยค่ะ อันนี้รากเขาเดินดีมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นอีก แม่พันธุ์ตัวหนึ่งเนาะที่เราจะต้องเปลี่ยนกระถางเห็นไหมคะราก เขียวๆนี่จ้ะ รากเต็มเลยจ้ะโผล่ ชี้กระดอกกระแดชี้พะวอแพร่แว่ออกมาเนาะค่ะเนาะ รากเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่จ้ะเห็นบ่คะเพื่อนๆโอ้ยอู้หนักเห็นบ่คะ รากเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนี่ รากเขียวๆนะจ๊ะ รากเขียวแล้วเนาะ ชี้พะวอแพร่แว่ออกมา อันนี้ก็จะเป็น4 เดือน4 เดือนกว่าเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ อีกสักพักเขาก็น่าจะ มีหน่อเนาะมีหน่อมีไข่มีหน่อ ให้เราชมจ้ะ เห็นบ่คะ อันนี้รากได้จ้ะนี่ชี้พะวอแพร่แว่นี่ค่ะรากของเขา ถึงเวลาแล้วเนาะค่ะเนาะที่เราจะต้องมาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยน เข่ง ลายสวยมากจ้ะเพื่อนๆ พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าเขามีหน่อไหมเขายังมีหน่อหรือเปล่า ราก เห็นบ่จ้ะ รากเดินดีขนาดจ้ะรากเต็มเลย ค่ะเพื่อนๆรากเต็มเลยเนาะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ ดูซิว่ามันเป็นยังไง ปู้รากเขาเจ้าค่ะรากเพิ่นจ้ะ รากน้องเขาดี เห็นไหมคะ รากเดินดีมากเลยค่ะเพื่อน เคลียร์ไปเคลียร์มาหน่อไปสิอ๋อมันเกิดหน่อแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ไงคะ ขึ้นหน่อแล้วค่ะเพื่อนๆอ้ายเราจะมีหน่อแล้วดีใจมากเลยเพื่อนๆหน่อขึ้นแล้วหน่อขึ้นแล้วเห็นบ่คะขาวๆนะหน่อค่ะหน่อ หน่อกำลังขึ้นเพื่อนๆโอ้ หน่อขึ้นแล้ว ดีใจหลายจ้ะเราต้องมาเปลี่ยนเข่งเนาะก่อนที่หน่อเขาจะขึ้นยาวเนาะเดี๋ยวเข่งเดี๋ยวหน่อหักเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหน่อเพิ่นสิหัก อ๋อดีใจมากเลยค่ะเพื่อนๆเราจะได้ เดี๋ยวเราจะได้ดูแล้ว ว่าแม่เขาเป็นแบบนี้และลูกเขาจะมาเป็นแบบไหนเนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันเนาะคือ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกัน อันนี้ลักษณะแม่พันธุ์สูงค่ะสูงสูงเลยสะโพกเลย ใกล้สิถึงอันขอบกางเกงแล้วนะจ๊ะเนาะ ใกล้จะถึงเอวแล้วค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจทักทายไต่ถามได้เด้อจ้ะเด้อ ติชมได้จ้า ขอบคุณที่แวะทักทายขอบคุณที่แวะคอมเมนต์ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณที่แวะเยี่ยมชมค่ะ โอกาสหน้าติดตามใหม่ ติดตามการพัฒนาการของน้องเขาใหม่เนาะค่ะเนาะว่าน้องเขาจะเป็นประมาณไหน